ไม่มีขับรถตู้กูเลยเหรอ เอางี้เดี๋ยวพี่โอนรถพอไปให้เองเลยวะน้อง
สวยครับพี่สวย
ไปเดี๋ยวพี่เองขับไปต่อเราเนี่ยเองขับไปต่อเนี่ย ขับไปดิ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  มีแต่โปโลเลยนะอยู่ผมอะแล้วล่ะแล้วน้องๆใน
แต่ผมขึ้นรถพี่ไม่ได้
ก็กูล็อกไงไอ้ควาย มึงโง่เหรอวะ
ครับ
ไอ้เหี้ยควาย
เฮ้ยมึงขำอะไรวะคุณ
สวัสดีครับสุดหล่อเมือง
โอนรถอยู่ตรงนี้ไม่เหรอ
โฮปแจ็คกี้
ไปไหนอะ
9แจ็คเกดีจาแจ็คกี้9ฮาร์ดครับ
นี่ไงโอนกับตำรวจเนี่ย
ถาวรโตเพื่อนเขาไม่โอนเช่า
โอนรถครับโอนรถโอนรถโอนรถเอาสุดหล่อมาโอน โอนคันนี้ครับพอนะพอทะเบียนอะไรวะ
โอนรถใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวผมเรียกน้องให้นะ
YBK 854โอเคโอเคครับผม
ทอมมี่ว่างไหม ทอมมี่ มาโอนรถหน้าสอนอ
R34 มาแล้วเหรอครับ
ใช่
R34 เขาโอนมาให้เหรอ ตำรวจครับ
อะไรนะครับ
R34 นี่เขามาจากไหนครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับ R34
ใช่เหรอนี่บังเหรอ
คันไหนอ่ะ
อ๋อเจ้าของรถมา
ครับดีครับ
บังหายครับบังหนีผมเลยนะหนี บังหนียับเลยครับบัง
ผมเพิ่งจะกลับมาครับ
บังหนีผมยับเลยครับบังยังไงนะครับ
พี่บังสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเพิ่งกลับมา
ยังไงเนี่ยบังอะไรเนี่ยมันเป็นอะไรครับเนี่ยเอ้าอาการยังไงเนี่ย
ผมไม่รู้ว่าช่วงนี้ผมใช้ชีวิตข้างนอกอย่างเดียวเลย
อาการไม่ดีหรือไงครับ
ช่วงนี้ติดเที่ยวครับช่วงนี้ติดเที่ยว
ไปไหนครับแล้วบังไปเล่นที่ไหนอะ หรือว่า
ผมยังไม่ได้เล่นที่ไหนนะครับตอนนี้
ไปเรื่อยครับไปเดินเดินชิว
ทอมมี่โอนรถหน้าสอนอ
เที่ยวอย่างเดียวครับเนี่ยผมจะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมบินอีกแล้ว
ๆไปไหนครับบังไปไหนรอบนี้
พรุ่งนี้ฮ่องกงครับ
เฮ้ย รวยเกิน
ก็พักใช้ชีวิตข้างนอกมาครับ
ดีครับดีละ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 
แล้วเป็นไงบ้างครับ
เพิ่งกลับมาครับเพิ่งกลับมา2 วัน
ผมเพิ่งเข้ามาเนี่ยวันนี้วันที่2
เหมือนผมเลยคนที่สอง แล้วไม่ไปหมดเลยครับไม่เข้ามาต่อไม่เข้ามาคุยไม่เข้ามาอะไรเลยครับบังทำไมอ่ะ
อันนี้ผมไม่รู้เลยอ่ะ
เฮ้ยบังอยู่ผมมานานบังพูดได้
เนี่ยทอมมี่
ไม่ผมไม่รู้เลยเพราะแจ็คก็รู้เรื่องวันนี้ผมรู้ที่ไหนอ่ะ
คันนี้ใช่ไหมครับที่โอน
ใช่ใช่ใช่ตำรวจลองขึ้นดูครับเช็คทะเบียนเลยครับ
เช็คทะเบียนเลยทอมมี่
นี่รถกาชาใหม่เหรอ
ไม่ใช่ครับรถนี่รถใช้ของค้าครับบังไม่รถกระชากระชางไม่เปิดเลยครับดูดิ จะ2 เดือน2 เดือนยัง ใกล้แล้วครับ
สวยสวยว่ะ
สวยครับสวยสวยมีน้อยด้วย
อันนี้เทียบรถคันไหนครับ มาคัน
ดีครับตาหนวด
ผมว่าผมไม่ค่อยได้เข้าถ้าเข้ามาก็จะเป็นน้องเล่นครับ
อ๋อ เดี๋ยวรอที่นี่มันดีขึ้นนะครับบังค่อยกลับมาเดินเล่นก็ได้
ขอบัตรผู้ขายหนะครับ
เรียกอะไรครับ
ขอบัตรผู้ขายหนะครับผม โอเคนะครับ คุณแจ็คฮอต
แจ็คออฮอตครับผม
อ๋อแจ็คกี้ครับแจ็คกี้ได้นะ
เข้ามาหาน้องๆเหรอครับบังสาวๆหนุ่มๆสาว
ขอใครขายคนไหน
โปโลโปโล
ครับครับพี่
บัตรให้ตำรวจต่อ
ID 167ครับ
แจ็คออสคือเฮียอะไรวะ
ปั่นโป๊เพื่อน
โอ้ยอันนี้เขียนว่าอันนี้ไม่ใช่ประชาชนนะครับน่าจะเป็นโจรหรือเปล่ายอกยอก
คืออะไรครับหักหน้าอีกแล้ว
ของคุณเล่นนะ
ไม่น่าใช่โอเว่นนะครับโอเว่นไม่ใช่ไม่น่าใช่เหรอใช่โอเว่นเหรอ
ค่าเทรด1,300,000ครับ
เลขอะไรครับ
25ครับ
ครับ
คุณแจ็คกี้ดีเลยครับ
296เอ้ย269ครับ269 269
นี่เลยครับที่คุณจะได้เลย
เวิร์กเลย
เลข167ครับพี่167ครับ ผมครับพี่
ล็อกลองล็อกเลยครับ
ไปเก็บเวลาไปเก็บเวลาไป บังซีเย่อะยันหล่อ เอา34ให้ผมเดียวป่ะไหนๆบังก็เลิกเลยแล้วผมว่ามอบให้ผมดีกว่า
เทรด1,300,000
มอบไว้ผมดีกว่า บังเทรด
บังไว้แล้วครับ บังไปคุยงานแล้วครับ
อ้าว
แต่ที่
เทรดใครเทรดให้ใครครับ ครับเนี่ยครับ34เนี่ยเทรดให้ใครเนี่ย
อา34ยังอยู่กับบังอยู่เลยครับ
อ้าว โอเคบังไว้เหรอครับ
บังไปแล้วครับพี่
โอเคครับ
อ้าว
เดี๋ยวเจอกัน
ครับผม
เจอกันเชื่อเราเนี่ย นี่ใครเนี่ยมึงใครเนี่ย
ของควีนนี่ของควีน
อ้าวเฮีย